สิบเอ็ด บทสวดมังคละ สุตตกัง เอ อะเสวนาจะพะลานังปัตถิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนัง อัต ตัมมะคะละมุตตมังปุถิ รูปเทส วาโสจะปุเพจะกตะปุญจตาอัตตสัมมาปฏิเนจะ อะตัมมะคะละมุตตมังพาหุสัจจะ ตะ สิปัญจะวินาโยจะสุวิขิโต สุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมะคะละมุตตมังเอตามุตตะอุปทานัง พุทธสะสหัส สะขะโห อนาคุโล จะกัมมันตาเอตัมมังคะละมุตตมังนานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนาวชิชานิกัมมานิ เอตัมมังคะละมุตตมัง อะระตีวีระตีปปามัตตปนาจะยานะโมอะปะมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคะละมุตตมังคะระโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกันตุตากาเลนะมัตตสะวะนังเอตัมมังคะละมุตตมัง ขีขันตีจะโสวะกัจจสะ นะมาละนันจะทัสสะนังกะเลนะธัมมะสะกัจจา เอตัมมังคะละมุตตมังตะโปจะธัมมจริยะจะอริยสัจจานะทะนันตะนิพพานะ ทะขิ กริยาจะ เอตัมมังคะละมุตตมัง พุหะสะโลกะธัมเมหิหิตะสะยัง นะกะปะติ อโสกังวิชะสังเขมัง เอตัมมังคะละมุตตมัง เอตาทิสานิกัตวานะสัพพทามะ ปะชาลิตาสัพพทะโสถิงคันชันติ ตันเตสัง มังคะละมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปเรียน ยังกัญจิ ตังวิตังอัฏฐวาหุลังวา สักเคสุวายัง ระตะนังปะณิตังนะโน สะมัง อัตถิฐานะคะเตนะ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขยังวิรักขังอะมะตังปณิตังยะถาคะคาสักยะมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสะทิถิกันจิธัมเมปิอิเมหิรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธศาสเตโถปริวัญญะยีสุจิงสมาธิมานะตัญจะกันนะมาหุ สมาชินาเตนะสมาจะวิชิติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคคลาอัฏฐสตาปะสัทธาจะตาลิอัตตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยะสุรันตตุสาวกาอะเตสุ ทินนานิมหาภลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปปยุกตามะสสาทัพเพนะมิกามิโยโคตมาสมานะหิเตปะขิปตาอามันตังวิคาหะ สิทธามุทธานิพุทธิงกัญชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สังคีปุระนังวะนังนัตถิสัมภวัง วิหารติจิตาติเกสัพพมิงเตขีนาพิชาอวิรุหิชทานิพพันติถีรา ยะถายัมปติโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะ สุวัตถิโหนตุ สิบ สามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาอเวชิตังเสโยยาจายังอัตตลาปชาอัตถตัตตาสัสสะ โปสสะนิจังสตาจะจาริโน เนวะเทโวจะคันธันโพนะมาโล สห พัมมนุนาทิตังปริชิตังกะลิลา ตถาปูสสะชันตุโน สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตร ภริตามิทังนะเต เตนะภะคะวตาชาเนตาปะสตาอะระหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุตตวนามาปะรัมปะรามายา มา อิติกะรายะมาติปิกะสัมปทาเนนะมาตังกะเหตุมายะถาคะเนหิมาอากาปะ ริวิขเกนะมาทิฐินิทานขติยามาภาพ รูปปายะมาสมุโนโนคุหุยาธาตุมเมเห อัตนาวะเชยยาทะอิเมธัมมาอสุกลา อิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิรุกหิตา อิเมธัมมาสหตาสมาธินาอิติตายะทุกขายะสังวัตติอะทะตุตุเมเหชะเหยะถะยาทะ ตุมเหอัตนาวะชาเนยะถะอิเมธัมมากะสุลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินูปติทาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินา ติตายะสุขายะสุวัติตันติอะทะตุมเห อนุสัมปชะวิหะเรยะถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุตนียติชีวมัตตมายุงชรูปนีตัสสะนะสันติตตาเอตังพยังมะระเนปะเขมาโนปุญญานิกะริลาทวิสาหวานิ อุปนียติชีวปะปันมะตายังชรูปนียตะ นะสันติตายาเอตังยะถังมะระณาปะขะมาโนโลกิมิสังปะชะเหสันติ เปโข ยะโถเกยะนะสะยะโมวาจา อุทะจิตสาตังตัสสะเปสัสสะสุขายะโหนติ ยังชีวมาโนปะกะโรติ ปุญญังธัมโมวะเหรักขติธัมมาจริงธัมโมจิจิโนสุขวะ ละมหาติ เอสาสันติโสธัมเมสุจิเนนะทุกิติงคัจจติธัมมจริง สัพเพสักขาราอนิจจติ ยาทะปัญญานะปัสสติอัตถนิพาชติทุกเขอัสสะทักโขวิสุทธิยาสัพเพทุกขาราทุกขาติ ยะทะปัญญายะสัพปติ อัตถนิพพาติทุกเข อัสสะมัคโคสุวิธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติทายาปัญญายะปัสสติ อัตถนิพพาชติทุกเขอเสมัคโคสุวิธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกันทนามิเคทุติยังอหุกันติกา เอตังทัตตายะ เมธาวีจะ คันเหยะอัฏฐานะกัง พะหุงเวสหนังยันติภติตานิวานานิจะอะรามะลุขเจยติ มานุสาภรันติชา เนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขามุตตจติ โยจะพุทธังจะธัมมัญจะสังฆะจะสรณังคะโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมปปัญญายะปัสสสิทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะ ริกะมังอานิจจังอธิทิงขะกังทุกข ปะปูชิมินัง เอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณังมุตตมังเอตังสรณมะคัมมะ พุทธทุกขาปามุจฉิจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตถา อติตังนาวาคมิยะ นัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะติตัมปะหินันตัง อัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะ โยธัมมังตัสสะตัสสะวิปัสสติ อะระหัตลัง อะสิกุปังตัสวิธามะนุรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอแงไม่ข้องแคล้วในธรรมนั้นๆได้ บุคคลพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัปเชวะกันจะมาตัปปัง โกชะยังมรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ในความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสนานะมัจจุนา เพราะว่ามีความผันเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริตา ปิงอะโร อโหรต ตันทิตัง ตังเวภัตตะกะระโตติสันโต อิอาจิกะเตมุตติติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่าผู้มีราตรีเจริญหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสิบแปด บทสวด ปหิจจักขเวขปถะ ชราธัมโมมหิ ชรังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นแต่ความแก่ไปไม่ได้ พยาธิงธัมโมมหิ พยาธิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นแต่ความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณังธัมโมมหิ มรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นแต่ความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมเปหิ นา มนาเพหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งนั้น ทั้งหลายทั้งปวง กัมมะกะโกมหิ กัมมะทายโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิทิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังคลิสามิ กาลนังวาปาปกังวาตัสสะทายาโท เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่า เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวันอัมเหหิ อภิหัง ปัจจกเวขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวดาอุ้ยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิภยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหตุ สัพเพปิปานิโน เอตวาวตาจะอัมเหหิ ภะตะตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวมนุษทันตุ สัพพปัตตยาสิทธิยา ทานังทันทตุสัทธิยา สีลังรักขันตุสัพพทาคตา ภว นาปรัตตาโหนตุ คันฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลัง อรหัตตานันจะเตเชนะ รักขันพัฒนิสัพพโส ยี่สิบ บทสวด เทวตาปัตติทานคาถา ยา เทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเล โพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมา ทาเนนะภวันตุภูชิตา โสถิงกะโลเตถะวิหารมัททะเล เสลาจะมัตตานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปสากา คามาจะทสานิขมาออิสลา สาปาหะภูตาสขิตาภวันตุเต ชะลาพุจจาเยปิอะสะสะมวา สังเสทชาตา อัตถโวปปาติกา นิยานิกัง ธัมมวรัง ปัตถิจะเต สัพเพปิทุกขสะ จะโรตุสักขยัง หาตุจิรังสัทธาธัมโม ธัมมะละลาจะอุปลา สังโฆโหนตุสัมมัคโควะ อัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขันตุสัพพโม สัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัพปาปุเนยมะ ธัมเมอริยสัพเปเวติเต สิบเอ็ด บทสวดสัพพปิตถิตานคาถา ปุญญัง สิทานิกัตตะสะ ญาณัญญานิกัตตานิเม เตสัญจะ พิภาคิโนโหนตุ ตัตตานะตัปปมานะกาเยปิยาคุณาวตาจะไมหังมาตาปิตาทายโย ทิทา เมจะ ยะทิทาวะ อัปเยมัจจตาวิริโนสัตตาติทันติกะโลสมิง เตกุมมาจตุโลนิกาปัจจกต โลกาลาจักสะลันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานับเม อนุโมทันตุเตยะสังเยจิมังนัปปชา นัตติเทวาเตสังนิวาทะยุง มะยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวลาสุข ชีวิโนเขมะปะทันจะปัปโปนะตุเตสาสาสทาตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้า ได้ทำในบัดนี้ และบุญทั้งหลาย อื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณ มีบิดาและมารดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นและแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งแต่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้า และขันธ์หนึ่ง และขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อย และภพใหญ่ สัตว์เหล่าใด ทราบการ ให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนา ทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบในการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระปริญญาและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและกำลังจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริญญาและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ